แม่
ครับ
ว่า
ครับ
ป๊าป๊า ปะ
ครับ
ไปกบ้า
ไปดูปลา
ไปดูปลา ไปดูปลาแต่เช้าเลยนะ
ไป ไป
ใช่
ใช่ ไปดูปลาแต่เช้า ใช่ มาหาปลามาปลาพาไปดูมาหาปลาก่อน
กับ
ครับผม
มามา
หม่ำใครหม่ำปลาล่ะ
อืม
โอ้ยกินไหมล่ะ
ไป
ไม่จะไปไหน
ไม่
ดับไป
ไปไหน
ว่า
ดูปลาปลางั้นปลาพาไป โอเคไหม
จี
อืม
แม่มา
ครับ ครับ
แม่
ให้แม่ไปด้วยเหรอ
อืม
บ๊ายบาย
ให้แม่ไปด้วยไหม
บาย
ด้วย
ด้วยเหรอ
แม่
โอเค
ด้วยแม่